เออ มึงอยากไปก็ไปโลด เฮ้ย เวลานั้นอย่ามาถามหาเด้อ บ่เล่นนำคือกันละ
ก็พี่ป๊อบเล่นไม่รู้เรื่องนี่นา
บ่รู้เรื่องอีหยัง มึงเข้าใจคำว่าเล่นบ่ หยอกกันมันก็เป็นจังซี่ตั๊ว ห่วย
มีหยังล่ะ เป็นหยังกันอีก เถียงกันอีกแล้ว
ก็พี่ป๊อบเล่นแรงก่อนน่ะ
จักเล่นแฮงอยู่ไส
ไปกัดน้องแฮงอีกแล้วติ ฮะ ไสล่ะน้องอยู่ไสล่ะ อยู่นี่ก็บ่มี อยู่นี่ก็บ่มี อยู่เทิงนี่ก็บ่มี เอ้า น้องอยู่ไส ฮะ อยู่พี้ติ อยู่พี้ก็บ่มี
อยู่ตรงนี้
เอ้า โพนี่เข้าไปอยู่ในกระเป๋าได้ไงลูก
ก็เดินเข้ามาเลยนี่แหละค่ะป๊าป๊า
เดินเข้าไปเฉย
ๆ ใช่ค่ะ
ยังไงอ่ะ ก็กระเป๋ามันรูดซิปไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เข้าตรงนี้ไง
มันมุดไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละ เอ้ย
ไหน รูเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ โอ้ มันมุดเข้าไปได้ไง โอ้ มันก็หาทางเข้าไปได้เนาะ
ป๊อบบอกมันแล้วว่าอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป มันก็บ่ฟัง
ไม่ร้อนเหรอลูก ไหนลองเขี่ยดูซิ โอ้ เขี่ยก็ไม่ถึง สบายดีใช่ไหมเนี่ย ฮะ
สบายสุดๆ เลยค่ะ ตรงนี้พี่ป๊อบมาไม่ได้
พี่ป๊อบอยู่ไม่ได้นะในนั้นน่ะ
พี่ป๊อบร้อนเหรอคะ
พี่ป๊อบอ้วน อยู่แล้วอึดอัด
อีพ่อ เจ้าล้อเลียนข้อยติเดี๋ยวนี้ โอ้ย เจ้านี่นะ เดี๋ยวสวบขาจักบาดเด้นี่
เฮ้ย เว้าหยอกซื่อๆ ดอก เฮ้ย นี่มาเบิ่งดูนี่ สงสัยหลายเด้นี่ ฮะ มันเข้าไปได้จั่งใดโพนี่
คะ
ลองเดินออกมาให้ดูสิลูก ไหนลองเดินออกมาหน่อยดิ
ก็ออกอย่างนี้
อยากเห็น โอ้ อย่างนี้เหรอ โอ้ เก่งจังเลย โอ้ เวลาออกมาออกแบบนี้ ไหนลองเข้าดูสิ
ออกจังใดก็เข้าจังซั่นล่ะ เจ้าเอาไปหยังให้มันย่างเข้าย่างออกเดี๋ยวนี้ เอามันลงมาไปหยังเว้ย มันสิตกหัวซักลงหั่นเด้
ใช่แล้ว นี่ก็เข้าเหมือนที่ออกมานั่นแหละ ป๊าป๊าจะดูทำไมอ่ะ
เฮ้ย ป๊าป๊าไม่เคยเห็น เฮ้ย ไอ้ป๊อบมันไม่เคยทำให้ดูนะแบบเนี้ย ไหน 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 ลองเข้าไปหน่อยสิ
ก็เข้าแบบนี้ไง ก็แค่กลับด้านแล้วก็เอาหัวมุดเข้าไปแบบนี้ค่ะ
โอ้ อย่างนี้
นี่ โอ้ แค่นี้เองนี่ ก็มาเล่นของเล่นตรงนี้แบบนี้เลย
โอ้ เก่งจังเลย เออ แล้วมาบ่อยไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ย ฮะ
นี่ก็จะมานอนตรงนี้เวลาที่นี่อยากจะมานอน หรือบางทีก็หลบพี่ป๊อปเวลาพี่ป๊อปกวน
คาแต่เว้าอยู่หั่นล่ะ เอามันลงมาแม่ ถ่าอยู่เด้เดี๋ยวนี้
เอาไม่หยัง ถ่าเล่นกับน้องติ
ถ่ากินข้าวนี่แม่ เฮ้ย เนาะ ลงมาตั้งโดนละ คาแต่เว้ากันอยู่หั่นแหละ แสบท้องแล้วนี่
แต่นี่ไม่หิวนะคะ นี่ไม่กินหรอก
พี่ป๊อปจะรอกินข้าวด้วยหรือเปล่าลูก เห็นไหมน่ะ ซึมแล้วนั่นน่ะ รอกินข้าวนั่นน่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ลงมาละไป ฟ้าวลงมาเว้ย ไปกินข้าว
เออ ไปไปไปกิน โอ้ย สูนหยังดูนี่
หิวจนตาลายแล้ว กินเสือได้เป็นตัววันนี้นี่ อย่ามาหล่อแหล่นะ
ครับครับ หัวหน้า เทให้ตอนนี้แหละ
เทหลายกว่านั้นเด้อเว้ย
โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ